เอามาเบิ่งกันบาดนี่จวดให้พี่น้องเบิ่งบ่ต้องเว้าไหลใหญ่ห่างเสียเวลา จูดตามคำขอและคำคูเบิ่งเด้อบาดนี่ผู้ใดขอทั้งคูมานั่น <laughs> บ่ว่าแต่ท่านรอละผู้เฮ็ดก็รอคือกันรอให้ฟ้าเปิด นี่ถ้าฟ้าแนวนี้จังสิจูดนี่เอาตัวน้อยจูดก่อนนี่ลมยังก็สมาแห้งสิพี่น้องเอ้ย ลมแรงบ่แล้วนี่ เบิ่งเป็นจังไดบาดนี่ เอาตัวน้อยจูดก่อนนี่ เบิ่งโบกน้อยนี่ จับตาดูดี เอ้าเปิด ออกอยู่ตัวละพี่น้อง ออกอยู่ออกอยู่นี่นี่นี่ เหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพลงมานี่ เดี๋ยวเสนำมาเบิ้งนี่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 เห็นมั้นี่ วืด ตึ้ง เดี๋ยวไปนำมาเบิ้งก่อน นี่ตกลงมานี่ เป็นยังไง โอ้หัวไฟบ่เปิด เอาบังใหญ่จูดบานนี่หลังจากจูดบังน้อยไปแล้วสิเป็นจังไดเบิ่งติดตามกันบานนี่ เบิ่งบังสองบานนี่เป็นความยาวขนาดห้านิ้ว เบิ่งความยาวขนาดห้านิ้วบานนี่ เป็นจังได โอ้โห เป็นจังได ที่ลี่ โอ้หัวไฟเปิดออกแล้ว ทีมกาบออกแล้วเมื่อกี้นี่ไปใส่เนาะกาบอ่ะนี่ โอ้โหที่ดีเลย สุดยอดของการเดินทางพี่น้อง ไปได้สวยมากๆเลย หากาบบ่เห็นเลย นี่บังสุดท้ายบาทนี่เมื่อกี้นี่ขึ้นได้ดีขึ้นได้เนียนขึ้นได้แข็งขึ้นได้ไกลใจเงา แต่ว่ามันถีบออกอยู่แต่ว่ามันบ่เห็นนะมันไปสูงโพดเมื่อกี้นี่ ทั้งฟ้าก็บ่เขียวพอปานใดนะบ่เห็นเลย มันสิถีบปึ้งออกอยู่นะ เบิ่งบานบังที่สามบังสุดท้าย บังที่สามเป็นได ขึ้นขึ้นเมื่อกี้นี่บ่ ผิดพลาดมองไหนละบาทนี่มันคือปุดแปลงสั้น โอ้ย ครับเดี๋ยวไปนำมาเบิ่งอาจสิอาจสิบ่ได้รีดบ่จัก นี่นี่นี่ นี่เรา ตกลงนี่ บู๊ยหัวไฟเปิดโกนจางปาง ออกหัวไปเลย เดี๋ยวนำไปเบิ่งกันบาดนี้ เดี๋ยวมาชมลำตัวหลังจากจูดกันแล้วบาดนี้นี่จะอยู่ประมาณนี้ ถือว่าใส่ได้ กระดาษเหลี่ยม แต่ว่าให้พันประมาณ สองรอบถึงสามรอบสองรอบพอดี สามรอบนี่ก็มั่นใจ นี่จะอยู่ประมาณนี้นะ ตัวนี้คือตัวน้อย ตัวน้อยที่จุดก่อน นี่ ไฟมันจะเผาออกดากประมาณนี้ โกนโซโว แต่ว่าตัวน้อยนี่ อ่ากระดาษทิชชู่มันที่ถือเกาหัวไฟมันสิเปิดออกบ่เบิดนะนะนี่ นี่จะเห็นว่า ตัวน้อยนี่ตัวนี้คือกระดาษทิชชู่ที่มันหยอดกาวนะ หัวไฟมันเปิดออกบ่เบิดนะนะ นี่จะอยู่ประมาณ ทรงสอดโจงโปงเลยล่ะนี่ ซองสอดโจงโปงเลยล่ะล่มเขาดีเป็นตะไนเบาเป็นเบาลงแบบแอดเทวดาแอดเทวดาลงมาจังไดก็ลงมาแบบนั้นตลอด นี่คือหาง ไม้ไผ่ที่กันจะอยู่ประมาณนี้นะ นี่ไม้ไผ่ที่กันจะอยู่ประมาณนี้ ถือว่าออก เบาดีอยู่ดอกนี่ไม่หมดเลยถ้าบ่มีไม้ไผ่ตัวนี้ก็คือหางขาด ตัวนี้คือตัวน้อย นี่ตัวน้อย ถอดกาบเบิดสุบัง ถอดกาบออกเบิดนะกาบกล้วยถอดออกเบิด ยังเหลือเป็นรูปเป็นเหล่าเป็นโค้งเหมือนเดิม โอ้ยมาตรฐานว่ามันติดฟอยตัวนี้คือเกียร์เหลี่ยมเด้อในเด้อบ่แม่นฟอย จะอยู่ประมาณนี้ บังที่สองเป็นรุ่นนี้ มันขึ้นสูงแล้วขึ้นสูงแล้วก็ถอดอยู่แต่ว่ามันแนมนำบ่ทันนะนะ บังที่สองนี่ไปได้สวยอยู่ ตัวนี้คือบังที่สามที่มัน มันหลุดเถียดมันบ่ได้แตกมันอาจจะหลุดเถียดออกหัวออกดากนะคือกาบกล้วยมันอาจจะมีปัญหา รัดบ่แน่นหรือว่าลืมรีดหรือจังไดล่ะ ก็บ่จักกันนะ นี่จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเปิดออกแล้วก็จะโกนจังฟางแนวนี้นะ ลำตัวก็ อยู่แบบนี้ ตัวนี้คือพันสามรอบทบใส่กันแล้วก็พันสามรอบประมาณ สองรอบสามรอบ ตัวนี้มันแตก มันแตกมันหลุดตุ่มทีเดียวมันก็เลยบ่ได้เห็นว่ามันบ่ได้กิน ร่องหางมาได้ถ้าขึ้นนี่ร่องหางตัวนี้ก็จะเบิดไป ประมาณแบบเดียวกันกับตัวนี้นะนี่ ทุกอย่างยังสมบูรณ์นี่ ล่มเขาหัวบ่านี่นี่ล่มเขาหัวเปิดหัวอย่างดี สำหรับผู้ที่จะเอาไปต่อยอดลองลองเอาไปต่อยอดเอาเด้อเวลาหยอดกาวนี่พยายามอย่าให้มันถือกระดาษให้มันถือแต่ขอบปากตัวนี้มันนี่มันจะแข็งแข็งจักหน่อยนะนี่ ให้มันแข็งแข็งพยายามอย่าให้มันถือกระดาษทิชชู่เพราะว่าถ้าถือกระดาษทิชชู่แล้วนี่บางบางเทื่อไฟมันอาจจะบ่กินเพราะว่ามันจะแข็งเลยนะ นี่ละลำตัวก็ยังสมบูรณ์อยู่ เสียอย่างเดียวบังที่สองน่ะมันแนมบ่เห็น ว่าสินำเล่ามาให้เบิ่งว่าซั่นแต่ว่าก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้แหละนะนี่นี่คือเหล้าที่จูดแล้วจะอยู่ประมาณนี้ถือว่าใส่ได้อยู่เอาไปต่อยอดเอากระดาษเหลี่ยมตามร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไปให้ใส่สีขาวๆเหลี่ยมๆนี่แหละมันจังมาดจังคือ ลำตัวกับเบิ่งในหันละเอาละจบคลิปซ้ำนี้พี่น้องบ่ไหลใจห่างดอกก็เจ้าสิเปิดที่ไหน <laughs> ถึงขอถึงครูมา <laughs>